สวัสดีครับ เหรียญที่ท่านเห็นอยู่เบื้องหน้านี้ เป็นเหรียญของ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ แห่งวัดท่าซุงนะครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าซุงนะครับ เป็นเข็มกลัดนะครับเป็นเป็นเข็มกลัดนะครับ เป็นรูปหลวงพ่อด้านหน้าแล้วมีเข็มกลัดนะครับนะครับ ใช้เสียบที่กระเป๋าหรือที่เสื้อก็ได้นะครับนะครับ ใช้เสียบกระเป๋า หรือที่เสื้อก็ได้นะครับนะท่านที่ชอบไม่ไม่ชอบห้อยพระก็ สามารถจะนำเหรียญนี้ มันมันมันหนีบที่กระเป๋ากระเป๋าเสื้อนะครับ นะครับหรือที่ ที่ที่เสื้อนะครับก็ได้นะครับนะครับ ด้านหลังจะเป็น อย่างนี้นะครับ จะเป็นเข็มกลัดนะครับนะ เหรียญนี้ยังไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะครับ เข็มกลัดอันนี้ยังไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะครับนะให้ดูใกล้ๆนะครับให้ดูอีกทีนะครับ วันนี้ผมขอจบการบรรยาย เข็มกลัดนะครับ เข็มกลัดของหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าซุง ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมอย่าเจ็บอย่าจน และมีกัลยาณมิตรที่ดีนะครับ สวัสดีครับ